สวัสดีครับ วันนี้มาดูจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่ผมเพาะเชื้อไว้นะครับ ก็จะมีขวดที่สีแดงเข้ม อย่างขวดนี้ สีแดงเข้มสวยงามมากนะครับ เชื้อมีจำนวนมากเลยครับถ้าอย่างนี้ก็จะสามารถใช้ประโยชน์ได้อย่างเต็มที่เลยครับ หลายๆขวดจะเป็นสีแดงเข้มนะครับ สีแดงเข้มสวยงามมากๆเลยครับ แต่ก็มีบางขวดนะ สีเขา ไม่แดงเข้มครับ อย่างสามขวดเนี้ยครับ สามขวดนี้อายุประมาณหนึ่งเดือนแต่สีไม่แดงเข้มครับ นี่ครับ พวกนี้ก็อายุประมาณเดือนครึ่งนะครับถึงสองเดือน ก็คือเพาะเชื้อไม่พร้อมกันครับ คราวนี้ มีวิธีอยู่นะครับทำยังไง ให้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่เราเพาะแล้วมันไม่แดง หรือแดงไม่เข้มนะครับ อย่าง สามสี่ ขวดเนี้ย สีมันแดงอยู่นะครับมีเชื้ออยู่แต่สีมันไม่เข้มไม่สวยงามแสดงว่ามีเชื้อน้อยครับ ผมก็จะมีวิธีทำนะครับทำให้มันแดงเข้มแบบนี้ ขวดที่มันแดงเข้มแบบนี้ ก่อนหน้านี้นะครับบางขวดเราเพาะเชื้อออกมามันก็แดงเข้มเลยแต่บางขวดสีมันก็ แดงอ่อนๆนะครับสีชมพูแบบนี้แหละครับ ผมก็มีวิธีทำให้มันแดงเข้มได้นะครับ ก็ทำอาหารเพิ่มเติมให้เขาแหละครับ แต่ การเพิ่มเติมนะครับอาหารครั้งนี้ก็ ใส่อาหารน้อยหน่อยครับ มาลงมือทำเลยครับก็ มีไข่ไก่กับผงชูรสสองอย่างเท่านั้นนะครับท่านใดจะเติมกะปิหรือเติมน้ำปลาไปก็ได้นะครับผมใช้แค่ไข่ไก่ กับผงชูรสนะครับ วันนี้ผมก็จะเติมอาหารนะครับใช้ไข่ไก่หนึ่งฟองพอครับ ใช้ทั้งไข่ขาวไข่แดงเลยครับ เปลือกไข่ไม่ใช้นะครับ เปลือกไข่ไว้ใช้ประโยชน์อย่างอื่น แล้วก็ใช้ผงชูรสประมาณ ครึ่งช้อนโต๊ะนะครับครึ่งช้อน ผสมให้เข้ากันเลยครับ เป็นการเติมอาหารให้กับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงขวดที่เขาไม่แดงเข้มนะครับหรือกรณีที่เราเพาะเชื้อจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแล้วเราไม่ได้ไปใช้ประโยชน์นะเก็บไว้นานๆเนี่ย อาหารเขาก็หมดเราก็จะต้อง ทำอาหารเพื่อเติมไปในขวดจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง เพื่อให้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่เราเพาะเชื้อไว้เนี่ยมีอาหารกินตลอดนะครับ พอเข้ากันเรียบร้อยแล้ว ขวดที่มันไม่แดงเนาะครับ อย่างขวดนี้ มันไม่แดงเราก็เติมอาหารไปประมาณหนึ่งช้อนนะครับขวดนี้น้ำประมาณ ห้าถึงหก ลิตรครับก็ใช้อาหารหนึ่งช้อนแต่ถ้าเป็นขวด หนึ่งจุดห้า ลิตรเราก็ลดอาหารลงมานะครับเหลือประมาณ ช้อนชานะครับอันนี้ใช้ช้อนโต๊ะครับ เติมลงไปเลยครับ เขย่าครับ เราต้องมาเขย่าอย่างน้อยวันละหนึ่งครั้งนะครับเช้าหรือเย็นก็ได้แล้วก็ทิ้งไว้อีกประมาณสักหนึ่งสัปดาห์สีเขาก็จะเริ่มแดงขึ้นเรื่อยๆพอครบสองสัปดาห์เนี่ย สีจะแดงเข้มเลยครับ ขวดไหนที่แดงเข้มแสดงว่ามีเชื้อมากนะครับ เราไปใช้ประโยชน์มันก็จะเกิดประโยชน์ต่อพืชผักสวนครัวนะครับนู่นครับ เป็น ผักสลัดแล้วก็เคลนะครับที่ผมปลูกก็ใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเป็นหลักแหละครับ ไข่ที่ผมผสมไว้ยังเหลืออยู่นะครับก็จะเติมขวดที่เขาแดงเข้มแล้ว เพื่อให้ไข่มันหมดนะครับ เราควรจะต้องเติมอาหารให้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่เราเพาะไว้อย่างน้อยก็ประมาณสักสองเดือนครั้งหนึ่งนะครับ ในวันนี้ก็พาผู้ชมมาดูวิธีการทำให้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง มีสีแดงเข้มนะครับ สีแดงเข้มเนี่ย มันน่าเอาไปใช้ประโยชน์แล้วมันก็สวยงามด้วยครับในวันนี้ก็นำเสนอเพียงเท่านี้ฝากผู้ชมทุกท่านช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องนายปอพอเพียงให้ด้วยขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ